อ่ะ โอเค
เสือเป็น
ถูกเวลาคิด
เสือเป็น เสื้อนี่มั้ง
อะไรนี่ลูกดีตอนเสือใส่กับ
อันนี้คือแอลกอฮอล์ 95 ทำให้ติดไฟ
มาทางไม่ดี
แต่ว่าแก้ไม่ได้อ๋อแต่พี่ลืมบอกว่ามันจะทิ้งรอยไว้หน่อยนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เห็นแล้วครับเห็นของห้องแรกแล้วครับ
ไม่เป็นไร ฮะ
เห็นของห้องแรกแล้วครับ
อุ๊ยจริงเหรอตอนนี้เป็นแล้วเหรอขนาดไว้ไม่นานนะน่ะ
ครับครับ ใช่ครับจำอยู่เลยครับ
โอเคแต่ว่าไม่ต้องกลัวประมาณ 5-7 วันก็หายปกติ
อันนี้ มีเสือครับไม่ขึ้นครับ
แต่เราไม่ได้ใช้หลัง
ครับครับ
เออไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อย่าตกใจพวกนี้กู
ยางไก่วะ
ตกใจกับไฟอะนะ
นะ
นี่แค่นี้เฉย
อืม
อ่ะเห็นไหมแล้วก็อย่างนี้แล้วก็มาไว้ที่ไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เอ้ย
เนี่ย แค่นี้เจ็บไหมไม่เลย
เออ
มันช่วยอะไรครับ
อันนี้ก็คือสามารถผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะคล้ายๆคล้ายๆการนวดเลยอ่ะเดี๋ยวนอนลงไปก่อน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะไปที่ไฟนะคะ
อ่ะ
เราดูยาบ้านนอก
รอดูเลยกูดิ
อือ
เนี่ยเจ็บไหมอ่ะไม่เลยนะ
ไม่ครับ สบายครับ
มันสบายจริงๆใคร
เออ
มีแต่คนแบบคือเขาบางคนก็ส่วนมากเขาจะกลัวการครอบแก้วนะเอ้ยการฝังเข็มเขาก็จะเน้นเป็นการครอบแก้วเพื่อลดอาการปวดเช่นบางคนออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่นะคะก็จะใช้
โถ่ สนุกเลยอาจารย์
เป็นการครอบแก้ว
ทำกันนี่ ถ้าแช่ไว้นานมันจะแดงเลยใช่ไหมครับ
ถ้าแช่ไว้นานก็จะแดงนิดนึง
ไม่นิดเลยครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรนะ
อืม
การที่มันเป็นสีต่างๆอ่ะมันแสดงถึงภายในร่างกายของเรานะคะว่าอะไรยังไงเส้นตรงไหนมันค้างๆอย่างเงี้ย
อย่า ดังร้อยหรอ จบจบจบ
ตรงนี้ปวดไหม สบายไหมมันคล้ายๆการนวดนะแต่บางทีมันก็แบบดูแรงๆแต่ว่ามันก็แบบสะใจดีอะสำหรับคนที่มันเมื่อยอะ
มันเจ็บ วันนี้ทำสะใจไหมครับ
ไปนะ
เจ็บไหม
อย่า ร้อยอันเนาะ
สบายไหม มันจะคล้ายๆการนวดปวดไหล่ปวดคอบ่าไหล่ได้เลย
เป็นแผนไทยและแผนจีน
ใช้แผ่นจีน อันนี้สบายไหม
อย่า
อันนี้คือเหมือนนวดเลย
แต่หน้าคือแบบโอเค
อืมฟินมากดีฟินมาก
ไม่ได้ฟิน
เจ็บเหรอ
<laughs>
เจ็บไหม
โอเคเลย
เจ็บเหรอ
ไม่ครับ
ดูมันดูดเนาะ
มันดูด
ร้อยเหรอ
ปล่อยแล้วมันก็ไม่หลุดนะคะ
ใช่ค่ะ ไอ้วุฒิไปซื้อแก้วมาทำหลาไปตอนนี้
ไม่ได้
เผาเผาเพื่อนเลย
คนดูร่างก่อนเนี่ย
เพราะตัวแอลกอฮอล์95
เจ็บไหม
อันนี้อันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าโดนลวกไฟก็คือมันเหมือนจะเป็นเหมือนบะไหม้แล้วก็
ค่ะ
burn ได้เลยนะคะ อันนี้อันตราย มันไม่เหมือนแอลกอฮอล์ที่เราใช้เช็ดแผลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ็บไหม
อันนี้เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่า
อันนี้จะเป็น 95 แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบโควิดอะไรเงี้ยมันจะเป็น 75อย่างเงี้ยค่ะ 70 เนาะ
อ๋อค่ะ
ปวดไหมปวดตรงไหนเอวไหม
ไม่ครับ
อ่ะ
ปวดปวดต้องบอกว่าปวด
ซึ่งถ้าบางคนนะคะพอเราครอบแก้วสีเข้มๆอะค่ะ ช่วง 1-2 วันแรกเราจะรู้สึกว่าปวดระบมตรงนั้น
สบายไหมตรงนี้
เพราะมันเกิดจากการที่เราคลายกล้ามเนื้อค่ะ ประมาณ 2-3 วันก็จะดีขึ้น
ประมาณนี้
สบายนะ
โอเค
สบาย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องเดี๋ยวเช็คออยนะคะ
สบายนะ
สบายไหมมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดการครอบแก้วนะโอ้ยมันสบายสบายหลังยิ่งกว่าอะไรเลยมันเหมือนการนวดเลยนะคะ อ่ะจริง
ถ้าบางคนนะคะมันจะมีอาการเจ็บเราไม่สามารถบอกว่ามันไม่เจ็บเลยเพราะทุกคนนะคะมันจะอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ๆมันตึง
ถ้าคนปวดเมื่อยเยอะๆเวลาเราเดินแก้วแบบนี้ค่ะ ช่วงแรกที่อธิบายไปอะค่ะว่า 2-3 วันแรกมันอาจจะแบบไม่เมื่อยตึงๆเหมือนอารมณ์เราไปนวดแผนไทยที่เขานวดแรงๆอะค่ะมันก็จะมีอาการบ้าง
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เสื้อได้เลย
อ๋อ
แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าการที่เราเดินแก้วแบบนี้ค่ะมันช่วยคลายกล้ามเนื้อมันก็ต้องมีการระบมบ้างเพราะว่าเราไปคลายกล้ามเนื้อในจุดที่มีปัญหาค่ะ
ร้อยไหม ร้อย
แต่พอหลังจาก 2-3 วันมันจะรู้สึก
ไม่ลินทำเหมือนนะไม่ลิน นั่งเหมือน
โอ้
เบาสบายร่างกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
โอเคไม่ได้ ออกเนี่ย
แก้วไปแก้วบอกไม่ได้
เออ